สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่นี่จังหวัดบึงกาฬ สำหรับทุเรียนต้นนี้เป็นพันธุ์หมอนทองนะครับ อายุก็ ห้า ปีกว่าจะเข้า หก ปีแล้ว ปรากฏว่าต้นนี้เขามีอาการป่วยตั้งแต่ปีที่แล้วเป็นต้นมา เขาป่วยในช่วงกลางฤดูฝน สิ่งที่ทำให้ทุเรียนต้นนี้ป่วยก็คือเชื้อรานะครับ เชื้อราไฟทอปธอร่า รวมทั้งเชื้อราฟิวเซเรียม อาการของเขาเริ่มมาทรุดหนักในช่วงกลางฤดูฝนเป็นต้นมา ทีนี้เราก็เลยทำการปล่อยเขาไว้ก่อนเพื่อที่จะทำการศึกษาและสังเกตดูว่าเขาจะอยู่ต่อไปได้นานเท่าไหร่ ตราบจนกระทั่งมาถึงวันนี้เดือนเมษายนปรากฏว่า ทั้งต้นนั้นมีการแตกยอดอ่อนออกมาบ้างนะครับ แต่ว่ามีกิ่งนี้กิ่งหนึ่งที่มีลักษณะที่แห้งกว่าเขาณวันนี้นะครับ ดังนั้นเราจะทำการตัดตัวนี้ออกนะครับ เมื่อเราตัดออกเสร็จแล้วเราก็จะใช้ปูนแดงนะครับ นี่คือปูนแดงในการที่เราจะทาแผลนะครับ ส่วน แผนการต่อไปที่เราทำการสำรองไว้ในใจนั่นก็คือเราจะมีการปลูกทดแทนไว้ตรงนี้หนึ่งต้นนะครับ ซึ่งต้นกล้าทุเรียนนั้นเราเตรียมมาแล้วหนึ่งต้นนะครับ เราจะเอามาปลูกตรงนี้ แต่ว่าก่อนที่เราจะปลูกนั้นเราก็จะทำการตัดหญ้าก่อนนะครับ ตัดหญ้าออกก่อนให้มันเตียนแล้วก็ขุดดินตรงหลุมตรงนี้ที่จะปลูกนะขุดดินตากแดดไว้ก่อนสักระยะหนึ่งแล้วค่อยเอาต้นกล้ามามาปลูก เราคิดว่าเราจะตากขุดดินตากแดดไว้ประมาณเจ็ดวันนะครับ ก็คงจะถึงเวลาในการปลูกอ่ะทีนี้เราก็จะตัด แต่ว่าต้นนี้เราก็จะปล่อยศึกษาไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าหากว่ารอดก็รอดไปไม่รอดก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเราจะปลูกสำรองอยู่แล้วนะครับ วิธีการเราก็จะตัดออกอย่างนี้นะครับ เมื่อเราตัดแล้วมาดูแผลใกล้ๆครับ ปรากฏว่าลักษณะแผลของเขาจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ นี่คือลักษณะของเปลือกที่ถูกเชื้อราทำลายวงรอบ เปลือกตัวนี้ไม่มีชีวิตแล้วนะครับ ในเมื่อเปลือกไม่มีชีวิต ก็ไม่มีการส่งอาหารไปเลี้ยง ใบต่างๆ ใบจึงค่อยๆเหี่ยวแห้งไปนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ปูนแดงนะครับ ทาแผลไว้นะครับ เราก็ ทำการทดลองไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะไว้ศึกษาว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ แต่แผนสองของเรานั้นก็มีอยู่แล้วนะครับ ก็คือเราจะมีการปลูกทดแทนต้น ต้นตรงนี้นะครับ นี่คือข้อ อ ที่เราพบบ่อยมากนะครับ ในการปลูกทุเรียนเนี่ย พอถึงฤดูฝนนะครับ มันจะทำให้ต้นของเขานั้นเป็นโรคเชื้อราไฟท็อป เชื้อราไฟท็อปนั้นมาจากดินนะครับ ส่วนหนึ่งมาจากลมก็มีมาจากฝนก็มี แล้วก็ มาจากพวกแมลงต่างๆ พวกมอดพวกอะไรต่างๆ ฟิวซาเรียมเนี่ยเพราะฉะนั้นทุกวันเนี่ยเชื้อที่เข้าทำลายต้นและทำความเสียหายให้กับต้นได้อย่างรวดเร็วที่สุดเนี่ย เขาจะเรียกเป็นชื่อรวมกันว่าไฟท็อปฟิลนั่นก็คือมีทั้งไฟทอปธอร่ามีทั้งเชื้อฟิวซาเรียมนั่นเอง โอเคครับ คลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่ สวัสดีครับ